สวัสดีค่ะ คุณเคยมีอาการแบบนี้หรือเปล่า หดหู่ เบื่อ เศร้าเหงา เซ็ง ที่มันเป็นเรื่องปกติของจิตใจ ถ้าคุณหากมีอาการเกินกว่านี้ ห้า ข้อ เป็นปกติติดต่อกันเกิน สอง สัปดาห์ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้า ถ้าไม่รีบรักษาก็จะมีความเครียดมากๆค่ะ หนึ่งนะคะ อาการคือกินไม่หยุดค่ะ อาการกินไม่หยุดเนี่ยมีสาเหตุมาจากความเครียด โดยที่สมองอ่ะสั่งให้เราหาอะไรกินเพื่อชดเชยให้อารมณ์ดีขึ้น ดังนั้นเมื่อรู้ตัวเองว่ากินจุมากขึ้น ก็ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าเราเนี่ยอาจจะกำลังเครียดอยู่ก็เป็นได้นะคะ สองนะคะ อยากนอนทั้งวัน เมื่อไหร่ที่จิตใจเรากำลังเหนื่อยล้า ร่างกายจะมีอาการฟ้องว่าเราเนี่ยอยากนอนทั้งวัน ไม่อยากลุกจากเตียงไปทำอะไรเลย หากมีอาการเหล่านี้นะคะ นานติดต่อกันหลายวันมันไม่ดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะส่งผลให้ระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายเนี่ยทำงานรวนไปหมดค่ะ สามนะคะ เหวี่ยงใส่คนรอบข้างบ่อยๆ หากคนรอบข้างนะคะ บ่นให้ฟังแล้วว่าพักเนี่ยคุณมักจะวีนแตกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ นั่นเป็นอาการที่ร่างกายอะฟ้องว่าคุณกำลังคิดไม่ตกกับเรื่องบางเรื่องอยู่ พานรู้สึกว่าเรื่องอื่นๆน่ะมันน่ารำคาญไปซะหมดค่ะ ต้นเหตุของอาการนี้เกิดจากที่ร่างกายมีระดับฮอร์โมนความเครียดเนี่ยมันมากเกินไป จึงเป็นผลให้อารมณ์ของเราเนี่ยแปรปรวนตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้ารู้ตัวเองว่ากำลังอยู่ในอารมณ์ที่มันเครียดก็ควรบอกคนรอบข้างให้รู้ก่อนนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ทำอะไรไม่มีสติ ลองนึกภาพเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกหดหู่แล้วก็เศร้ากับอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ เราก็มักจะคิดวนอยู่แต่เรื่องราวนั้นๆ ไปมาจนลืมนึกไปว่าเอ้ยยังมีเรื่องสำคัญอื่นๆอยู่ที่รอให้จัดการอยู่ใช่ไหมคะ หากปล่อยให้อาการนี้เรื้อรัง เป็นเวลานานคุณอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างได้นะคะ ห้าค่ะ รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันช่างน่าเบื่อไปซะหมด อาการแบบนี้นะคะ เรียกว่าหมดอาลัยตายอยากค่ะ ทำให้รู้สึกเบื่อที่จะเปิดใจรับอะไรใหม่ๆ หากปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ มันก็ย่อมมีผลเปลี่ยนนิสัยให้เราเนี่ยกลายเป็นคนเฉื่อยได้ในที่สุดค่ะ หกนะคะ อันนี้หนักมากค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอะไรดีเลย อาการดูถูกตัวเองเนี่ยเป็นตัวชักนำให้เกิดความรู้สึกในแง่ลบตามมานะคะ ดังนั้นนะคะ หากคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยกว่าคนอื่น เราขอร้องนะคะว่าให้ปรับความคิดเสียใหม่ แล้วพลังฮึดสู้จะบังเกิดค่ะ เจ็ดนะคะ รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมาถึงทางตัน ถ้าหนทางชีวิตไม่ราบรื่นอย่างที่คิด ยังไงก็ขอให้อยู่ไกลๆจากความคิดที่ว่าอยู่ไปก็เท่านั้น เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ผุดความคิดยอดแย่นี้ขึ้นมาได้นะคะ ก็หมายความว่าความคิดอยากฆ่าตัวตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว ซึ่งจริงๆชีวิตคนเราเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ แปด ค่ะ กังวลไปซะหมด ถ้าเราอยู่ในสภาพจิตใจปกติ ก็จะไม่นึกกังวลถึงสิ่งที่ยังไม่เกิด เว้นเสียแต่ว่าช่วงนั้นกำลังมีความเครียดหนักจริงๆ ที่ทำให้นึกกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิด และรู้สึกท้อแท้กับความคิดที่จะลงมือทำอะไร หากเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งสติให้ดีค่ะ นึกถึงแต่เฉพาะเรื่องปัจจุบันเท่านั้น มิเช่นนั้นคุณจะกลายเป็นผู้ป่วยโรควิตกกังวลไปในที่สุดค่ะ เก้า นะคะ ทำร้ายตัวเอง อาการทำร้ายตัวเองเนี่ยเป็นผลมาจากการที่เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็นปกติได้ จึงทำการระบายออกด้วยการใช้ความรุนแรง เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกที่แย่ๆที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของเรา ที่น่ากลัวไปกว่านั้นนะคะ ก็คือว่าคุณน่ะมีโอกาสที่จะลงมือทำร้ายร่างกายคนใกล้ตัวของเราด้วยนะคะ สิบ ค่ะ ป่วยออดๆแอดๆ หากภายในหนึ่งอาทิตย์ คุณมีอาการปวดหัวปวดท้องปวดหลังปวดคอ และอาการคลื่นไส้อาเจียน กินยาเท่าไหร่เนี่ย มันอาการมันก็ไม่ทุเลาลงเลย ขอให้รู้เลยว่า ร่างกายของคุณนะคะ ไม่ได้เป็นอะไร แต่จิตใจต่างหากค่ะ ที่ต้องการผ่อนคลายบ้าง เห็นไหมคะว่าสุขภาพกายและใจเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันและกัน อย่าคิดว่าถ้าใจป่วยแล้วกายจะไม่ป่วยตามไปด้วย ดังนั้นนะคะ ต้องหมั่นหาเวลาออกไปพักผ่อน เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าหางานอดิเรกที่เราชื่นชอบทำนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการฟิตสุขภาพใจให้แข็งแรงพร้อมรับมือกับทุกๆสถานการณ์ได้แล้วค่ะ จบไปแล้วค่ะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดถูกใจช่อง me nam ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ